ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมีพระมานำเสนอนะครับวันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับจะเป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อันนี้เป็น ปี36นะครับ ก็จะเป็น เหรียญเลื่อนที่จัดสร้างเป็นลำดับ ที่2นะครับต่อจากปี08นะครับก็จะมี ปี08นะครับ เป็นรุ่นแรก36นะครับเป็นรุ่นที่2นะครับส่วน ครั้งที่3ก็จะเป็นปี42นะครับแล้วก็ ครั้งที่4จะเป็น47ที่5 48ครั้งที่6น่าจะเป็น4953นะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้นะครับ ประมาณ6 ถึง 7 รุ่นนะครับที่เป็นรุ่นเลื่อนของวัดช้างให้นะถ้า ไล่ตามลำดับนะครับ ทีนี้ก็วันนี้เรามาดูปี36นะครับว่า เลื่อน2ปี36นะดูว่ามันมีพิมพ์อะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ตามลำดับตั้งแต่ความนิยมนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนใครจะให้ พิมพ์ไหนบล็อกไหนเป็น ที่นิยมสูงสุดก็แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่าไม่จัดลำดับแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับผม ครับผมเหรียญแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อันนี้จะเป็น บล็อก หน้าอ้วน นะครับหรือ หน้าซาลาเปา นะครับ หรือหน้าใหญ่นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงก็เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น ก็หน้าก็จะใหญ่สมชื่อเลยนะครับ นะ เนี่ยครับ นะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดเป็นเหรียญเศียรโตนะนั่งสมาธิ นั่งอยู่บนบัวสองชั้นนะครับ เหรียญนี้จุดสังเกตก็คือใบหน้านะครับใบหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ ก็จะมีหลายเนื้อนะมีแต่ว่าพิมพ์นี้เท่าที่เห็นจะมีเนื้อ ชุบนิกเกิลมีรมดำนะครับ กระไหลเงินอะไรเงี้ยครับ นะครับจุดสังเกตนะครับที่แตกต่างจาก บล็อกอื่นนะครับก็คือ ใบหน้านะครับ ใบหน้านี่ชัดเจนเลยอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ตรงลายกระหนกด้านล่างเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ถ้าเป็นปกติบล็อกอื่นนะครับ ตรงกระหนกตรงนี้นะครับ ลายกระหนกตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับจะมีเส้นตรงอยู่ ถ้าเป็นบล็อกอื่นเนี่ยเส้นตรงอันนี้จะอยู่ข้างบนหมดเลยมีบล็อกนี้บล็อกเดียวที่เส้นตรงอันนี้อยู่ด้านล่าง นี่คือตำหนิในพิมพ์ไม่ได้เรียกตำหนินะครับ เป็น ไม่เหมือนกันดีกว่าจุดที่มันไม่เหมือนกันอยู่นะครับส่วนด้านหลังของรุ่นนี้นะครับมันก็จะมีผดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่จุดหนึ่งเป็นผดนะ แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆตรงนี้ จุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวขยายดูแล้วก็เม็ดไข่ปลาตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขยายดู นี่นะครับ เม็ดไข่ปลา นี่นะ บริเวณนี้ นะครับหนึ่งจุด อันนี้เป็นผด แล้วก็เม็ดไข่ปลาตรงนี้ใต้รอเรือ นะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างนิยมนะครับ ค่อนข้างหายากด้วยนะครับสวยๆนี่ น่าจะ ช่วงพีคๆนี่น่าจะ 20,000 กว่าๆเลยนะ 30,000 ก็ถึงเคยถึงนะครับ อันนี้คือบล็อกแรกนะครับจุดสังเกตตัวตัดนะครับตัวตัดด้านบนของเหรียญก็ใช้เป็นจุดสังเกตได้นะครับ มันจะเป็นฟันปลาลักษณะแบบนี้ นะครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะขยายดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวตัดต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนิกเกิลค่อนข้างถ่ายยากหน่อยนะครับ โอเคมาดูพิมพ์ต่อไป นะครับบล็อกต่อไปนะ บล็อกต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าบล็อกไข่ปลานะครับเพราะว่า มันจะมีไข่ปลาอยู่ตรงนี้ นะครับ 5 เม็ด1 2 3 4 5นะครับ ซึ่งในบล็อกอื่นไม่มี บล็อกนี้จะเป็นบล็อกทองคำนะครับมีในเนื้อทองคำ นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลเห็นไหมครับเหรียญเมื่อกี้กับเหรียญที่แตกต่างกันตรงนี้เห็นไหมมีเส้นขีดอยู่ เหรียญนี้เส้นขีดก็จะอยู่ด้านบน เมื่อกี้เส้นขีดอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็จะมีจุดแยกก็คือตรงนี้จะมีไข่ปลาอยู่5เม็ด สองข้างเลยนะครับ ด้านหน้าส่วนจุดอื่นเหมือนกัน อันนี้เป็นนิกเกิลนะครับ ผิวอมรุ้งหน่อย นะครับ นะเหรียญที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาเหรียญที่2เหมือนกันนะครับ มีไข่ปลาตรงหมอนด้านข้าง นะครับ แล้วก็จะมีเส้น ขนแมวเล็กๆในแขนตรงนี้ซอกแขนตรงนี้นะ ถ้าขยายดูจะเห็นชัดนะครับ แล้วก็อันนี้ เหรียญที่3ใช่ไหมครับ เม็ดไข่ปลา นะครับ แล้วก็เส้นขีดตรงนี้อยู่ข้างบน แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆนี่นะ เส้นสายฝนอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะขยายให้ดู เห็นไหมครับ นะ ถ่ายมัวจริง นี่นะเส้นขีด นะครับในซอกแขนเนี่ยนะ มีทุกเหรียญ นะครับทีนี้ดูตัวตัด ของเหรียญรุ่นนี้นะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ เท่าที่เจอตอนนี้มี3ตัวตัด มีตัวตัดของ บล็อกหน้าอ้วน นะครับ ตัวตัดจุดนี้ สำหรับเหรียญไข่ปลาเหรียญ แขนขีด กนกขีดเงินบล็อกเงินวงเดือนล่างอะไรพวกนี้จะใช้ตัวตัดเนี่ยโดยเดียวกัน โอเคเดี๋ยวให้ดู ผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ นี่บล็อกไข่ปลานะ <coughs> ลำดับ2ลำดับ3ก็จะเป็นบล็อกแขนขีดนะครับ จุดสังเกตง่ายๆก็ดีเลย ตรงแขนจะมีขีด แล้วก็ตรงหมอนด้านข้างเนี่ยไม่มีจุดไข่ปลา อันนี้ก็พบเจอในเนื้อทองคำเหมือนกันนะครับบล็อกนี้ก็นิยมเหมือนกัน นะครับ บล็อกนี้ได้รับความนิยมเหมือนกันแพงเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ยังเก็บได้นะยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับบล็อกที่แขนขีด นะครับ นี่บล็อกที่2เท่าที่เห็นนะครับ ก็มี เนื้อชุบนิกเกิล ลมดำยังหายากมากครับแล้วก็กระไหลเงิน นะครับตัวตัดจะใช้ตัวเดียวกัน กับบล็อกเมื่อกี้ นี่นะครับ แต่ทีนี้มาดูพิมพ์ธรรมดา อันนี้เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับ พิมพ์ธรรมดาก็คือเรียบๆเลย นะครับ เรียบๆเลยไม่มีค่อนข้างที่จะสะอาดผิวอะไรเนี่ยเส้นสายเนี่ยจะสะอาดหมดเลย เดาว่าน่าจะเป็นบล็อกแรกๆที่ทำนะครับ แต่ว่าตัวตัดมันจะ ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ ไม่รู้ถ้าเท่าที่ผมสันนิษฐานนะเพราะว่าตัวตัดเนี่ย ตรงบ่าเหรียญตรงนี้ครับมันจะค่อนข้างกินลึกเข้าไปในหมอนนะ ผมเดาว่าคงทำตัวตัดมาแล้วตัวตัดมันกินลึกเกินไปก็เลยทำตัวตัดใหม่ ไม่ให้มันกินลึกเข้าไปในหมอนนะครับ ก็เลยบล็อกธรรมดาก็เลยเป็นตัวตัดอย่างเงี้ย ต่างจาก บล็อกอื่นเลย นะครับวันนี้ เหรียญนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ตรงนี้น่าจะเป็นที่เหรียญนะก็คือ เหรียญมันไม่เต็มมาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้นะ คือเหรียญไม่สมบูรณ์แผ่นไม่สมบูรณ์แล้วไปปั๊มแล้วก็ตัดมันก็เลยแหว่งไปนิดนึง แต่ตัวตัดก็จะเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตัวตัดของบล็อกหน้าอ้วนแล้วก็ตัวตัดที่ เป็นบล็อก ไข่ปลาบล็อกแขนขีดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมนี่จะเป็นตัวตัดอีกตัวหนึ่งเลย นะครับจุดสังเกตเนี่ยนะ ตัดเนี่ย แต่ว่าตัวตัดตัวนี้มัน ตัดแล้วมันกินลึกเข้าไปในหมอนนะครับ ในหมอนเหรียญ นะครับ เนี่ยกินลึกเข้าไปในหมอนเหรียญ ผมว่าเลยน่าจะทำตัวตัดใหม่ นะครับ โอเค บล็อกต่อไป นะครับ นี่เป็นบล็อกกระหนกขีด นะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อ กระไหลเงิน นะครับกระหนกขีดก็นี่เลยสังเกตได้ง่ายก็จะมีตรงกระหนกตรงนี้ครับจะเป็นเส้นขีด กระหนกขีดแข้งวงเดือนนะตรงนี้เป็นเส้นขีดแล้วก็ตรงนี้ตรงแข้งนี้จะเป็นเส้นวงเดือนหนึ่งเส้น เห็นไหมพอเห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับตรงกระหนกมีขีด แล้วก็ นะครับตรงหน้าแข้งจะมี เส้นวงเดือนหนึ่งเส้น แล้วก็จะมีขีดด้านใน ในซอกแขนนะครับตรงนี้ นะ อีกหนึ่งเส้น เหรียญนี้ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวดูเหรียญอื่นก่อน อันนี้เป็นชุบนิกเกิลกระดกขีดเหมือนกันนะครับ กระดกขีด แข้งวงเดือน แล้วก็จะมีขีดในแขน นะเห็นไหม มีขีดอยู่ขีดหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่นะขีดในแขนตรงนี้เป็นเส้นตรงนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ อันนี้กระไหลเงินทองแดงชุบนิกเกิล แล้วก็ รมดำ รมดำก็เหมือนกันนะครับนี่ กระหนกขีด แข้งวงเดือน เนี่ยนะเป็นเส้น แขนก็จะมีขีด องค์นี้น่าจะเห็นชัดหน่อย ถ่ายยากจริง แน่ได้มีขีดตรงๆกระหนกขีดอยู่ตรงนี้ นะครับขีดคมๆนะ แข้งวงเดือน เห็นไหมครับ อันนี้เนื้อรมดำ เห็นไหมครับทุกเหรียญทุกบล็อกเลยจะว่าขีดจะอยู่ด้านบนหมดยกเว้น บล็อกหน้าใหญ่หรือหน้าซาลาเปานะครับ นี่นะ ตรงนี้รมดำ โอเคมาดู บล็อกต่อไป บล็อกต่อไปก็จะเป็นวงเดือนรอบ บล็อกวงเดือนรอบก็จริงๆก็นิยมทุกบล็อกแหละ นะครับก็จะมีวงเดือนเส้นวงเดือนตรงนี้ ข้างบนก็เลยเป็นที่มาครับว่าบล็อกวงเดือนรอบเห็นไหมตรงนี้ก็มี นะครับ อันนี้ลมเริ่มทำอ๋อเมื่อกี้ลืมให้ดู ตัวตัด ของ บล็อกกระหนกขีด นี่ตัวตัดบล็อกกระหนกขีด เห็นไหมครับ ใช้ตัวตัดเดียวกันกับไข่ปลาแล้วก็แขนขีด เนี่ยตัวตัดเดียวกัน นี่กระหนกขีดนะ โอเค นี่วงเดือนรอบนะครับ ตรงนี้เนื้อชุบนิกเกิล นะครับ ติดปีกนิดๆน่าจะเป็น บล็อกสุดท้ายเลยมั้งเพราะว่า ริ้วรอยเต็มเหรียญเลย อันนี้เป็นกระไหลเงิน นะครับก็จะมีผดมีอะไรด้วย นะครับ วงเดือนรอบ ก็สวยดีมีเสน่ห์ดีนะครับ โอเค ดูตัวตัด แห่นะครับ ตัวตัดเดียวกัน กับ ไข่ปลาแขนขีด แล้วก็กระหนกขีดนะครับเป็นตัวตัดเดียวกันหมด ทีนี้มาดูอีกบล็อกหนึ่งอันนี้จะเป็นบล็อกเนื้อเงิน นะครับบล็อกเนื้อเงินวงเดือนล่างแต่ว่าบล็อกนี้จะแยกย่อยไปอีก2บล็อกนะ ครับ อันนี้เป็นเนื้อชุบนิกเกิล บล็อกเงินวงเดือนล่างก็คือมันจะมีอยู่ในเนื้อเงินนะเห็นไหมครับ วงเดือนล่าง อันนี้เป็น บล็อกเงินวงเดือนล่างหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบ บล็อกแรกนะ ด้านหลังก็จะ ปกติธรรมดา นะครับอันนี้เนื้อชุบนิกเกิล อันนี้กระไหลเงิน นะครับตำหนิก็จะมีนี่แหละตรงเนี้ยวงเดือนเส้นวงเดือนตรงนี้ นะครับเห็นนะเส้นวงเดือนแล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆตรงนี้2จุด นะครับ โอเค อันนี้บล็อกเงินวงเดือนล่างนะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกเงินวงเดือนล่างอีกเหมือนกัน แต่ แต่ด้านหลังจะเป็นหลังบล็อก ซาลาเปานะครับ ก็คือ นี่เห็นไหมวงเดือนล่าง บล็อกเงินวงเดือนล่างแยกย่อยไป3บล็อกนะแล้วก็เม็ดไข่ปลา2จุด ส่วนด้านหลัง เห็นไหมด้านหลังก็จะมีผดตรงนี้ นะครับมีผดตรงนี้ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลาตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็เม็ดไข่ปลาตรงนี้ใต้รอเรือ อันนี้หน้าบล็อกเงินด้านหลังเป็นบล็อกซาลาเปานะ โอเค อันนี้รมดำเหมือนกัน บล็อกเงินวงเดือนล่าง มีเส้นวงเดือนล่าง เม็ดไข่ปลา ด้านหลังมีผด เห็นไหมครับเห็นผดไหม มีเม็ดไข่ปลาตรงนี้ แล้วก็เม็ดไข่ปลาใต้รอเรือ นะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวตัด อีกบล็อกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบล็อกเงินวงเดือนล่างเหมือนกัน เห็นไหมด้านล่างมีเส้นวงเดือน มีเม็ดไข่ปลาด้านบน นะครับ2จุด เป็นเม็ดเนื้อเกินนั่นแหละ แล้วก็ด้านหลังมีผด นะครับ มีไข่ปลา มีไข่ปลา แต่ว่าเหรียญนี้จะเป็นตัวตัดของบล็อกซาลาเปา เห็นไหมครับ เหรียญนี้ก็นิยมเหมือนกัน จริงๆก็อย่างที่บอกนิยมทุกเหรียญนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นบล็อกเงินวงเดือนล่างอันนี้เนื้อกระไหลเงิน นะครับ วงเดือนล่าง แล้วก็มีเม็ดเนื้อเกิน2เม็ดเล็กๆด้านหลังก็มีผด นะมีผดเห็นไหมครับ มีเม็ดไข่ปลาใต้รอเรือเนี่ยดูยากหน่อย แล้วก็เม็ดไข่ปลาตรงนี้ บล็อกเนื้อเงินจะแยกย่อยไป3บล็อกนะครับก็คือบล็อกเนื้อเงินธรรมดาแล้วก็บล็อกเนื้อเงินหลังเปาแล้วก็บล็อกเนื้อเงินหลังเปาตัดเปานะครับ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวดูตัวตัดของบล็อกเนื้อเงินปกติก่อน บล็อกเนื้อเงินปกติ นี่เนื้อชุบนิกเกิลนะครับ นี่ตัวตัดปกติ โทษทีนะครับถ่ายแบบบ้านๆ ใช่ไหมสี่เหลี่ยมนี้ตัวตัดเดียวกันหมด นี่เป็นตัวตัดของบล็อกเนื้อเงินนะครับ ตัวตัดนี้เริ่มจะไม่ค่อยคมแล้วนะ ส่วนตัวตัดอีก2เหรียญก็คือ เป็นตัวตัดเดียวของกับ ตัวตัดเดียวกับบล็อกหน้าซาลาเปา นะครับ นี่ครับตัวตัดเดียวกับหน้าซาลาเปา แต่ด้านหน้าจะเป็นบล็อก เงิน วงเดือนล่างนะครับ อย่าเทียบกับ บล็อกซาลาเปานะ เป็นตัดเดียวกันนะครับบล็อกหน้าซาลาเปา หน้าใหญ่นะ ตัวตัดเทียบกัน จะเป็นตัวตัดเดียวกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมตัวตัดเดียวกัน ขนาดเหรียญมันก็จะมีหนาบ้างบางบ้างนะครับไม่ตายตัว นะครับ เห็นไหม นะครับอันนี้ก็เทียบกับเหรียญลมดำตัดซาลาเปานะ นะครับ ตัวตัดเดียวกัน โอเค ทีนี้มาดูเหรียญเนื้อเงิน อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงิน นะครับ เหรียญจะค่อนข้างบาง ก็ใช้ดูได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า ต้องมาดูที่เนื้ออีกทีหนึ่งครับ นี่เป็นเนื้อเงิน นะครับ ก็เท่านี้นะครับมันมี เท่าไหร่อะกี่บล็อก 1 2 3 4 5 6 7มีบล็อกที่ เล่นหากันอยู่7บล็อกนะแต่ว่าจะมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่าบล็อกลองพิมพ์แต่ว่าที่ผมไม่มีเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับผม